ครับว้ายไม่ใช่ว่ะ
ครับ
มันชัดๆเลยครับเห็นเลยครับ
ผู้ว่าสกลล้มอย่างชัดเจน
ว่าเราเตะใครไม่เตะเตะผู้ว่าลงด้วยนะครับนะ
อ๋อไส้เดือนเขาไม่รู้ใครเป็นใครแล้วก็เตะหมดแล้วครับ
เออกรุณาฮะเตะได้เป็นเบอร์เก้านะครับหาคุณ กับคุณเราดินักร้อง
ไปแล้วกัน
ครับ
พี่กุ้งลงผิดเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่กุ้งไปได้สิบเอ็ด
ใคร นี่พี่กุ้งมาแล้วพี่กุ้งมาแล้วนี่
พี่กุ้งมาแล้ว
เดี๋ยวอาตมาเก็บ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ฮะ
เข้าแล้วครับทางไส้เดือนโดนไปแล้ว
เดี๋ยว มัวจะทักพี่กุ้งอยู่โดน โดนยิงซะแล้ว
คือพอพี่กุ้งออกมาเข้าเลยครับเปลี่ยนออกมาแล้วโดนเลยครับ
โดนเลยฮะไส้เดือนหรือยังฮะ
ยังครับเพิ่งตีขึ้นแรก
อ๋อครึ่งหลังเราจะเป็นทีมเอครึ่งเดียวเลย ครึ่งเดียวยี่สิบนาทีเลยที่เกียรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เพราะว่าเป็นบอลการกุศลครับเตะมากไปได้ครับ
อ่าฉะนั้นจัดเพื่อนลงนะครับที่หนึ่งลิเวอร์พูล อ่าลงเปลี่ยนนะเซ็นถ้ามีตำแหน่งนะนะ
ก่อนใช่ครับต้องพบกัน
เมื่อคืนนี้อาตมาวางแผนให้จนถึงตีหนึ่งแล้วให้ทางมาตะเกียบมาอะไรเนี่ยเจ็บกอทนช้ำก็จำทนเนี่ย
ครับ
นี่ฮะมาพ่อพี่กุ้งเลยนะนี่
นี่ถือว่า
โอ้โหไม่ธรรมดา
แม่พระอาจารย์ก็ติดภารกิจ
ผู้รักษาประตูน้ำหนักเกินไหมครับของกกท
นี่เป็นเป็นโค้ชกับเรียกว่ามวยชักเขย่อทีมชาติไทยครับโอ้โหตอนนี้กีฬาสากลนะครับ
ยอมรับใครได้เปล่าเอออะไรเลยนะ
ไม่กล้าครับ
กองหน้าลงไปเพิ่มอีกสามสี่ตัวนี่ เออวิ่งลอง
ยิงลูกนี้โอ้โหทั่วทาง
โอ้ ต้นแหม่ปกติเป็นประตูนะช่วงนี้นี่ได้มาเป็นผู้เล่นโอ้โห
นะครับ เอาหนองครับเอาหนองเอาหนอง
สมกับเป็นกกทยังโอ้โหเก้าวิธีแล้วครับ
เอาหนอง
โอ้โหยอดไม่ยอมยอดเด็กผีไม่ยอม
เชิญผมให้ครับไปทัน
เหมือนวิ่งหางบประมาณนะ
เจริญพรครับท่าน อ่าแล้วก็ ขออนุญาตขออนุญาตให้ ท่านท่านผู้ว่าเลยครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เป็นช่วงพิธีการนะครับของฟุตบอลกระชับมิตรรวมใจส่วนนี้ไปมอบให้กับทางรัฐบาลที่เป็น
ครับผม ครับ
ศูนย์หลักนะครับ เพื่อไปนำอ่าให้กับผู้ประสบครับ ก็ก่อนอื่นนี้ก็มีการมอบเงินก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่
นะครับมอบก่อนก่อนแล้วค่อยให้ท่านผู้ว่ากล่าวท่านแรกครับที่จะมอบนะครับเป็นใครครับเป็นแนวใช่ครับ
ก็ขอ พลตำรวจโทพิสันจุติลกเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับมอบเงินหนึ่งแสนบาท
ครับจากพี่เจี๊ยบนะครับอันนี้ท่านเลขาสมาคมฟุตบอลกีฬาประเทศไทยนะครับมอบให้ท่านผู้ว่าครับ เป็นตัวแทนครับและต่อไปครับ จากวาลิกนะครับ ตัวแทนวาลิกครับ จุดโทครับสองหมื่นบาทสองหมื่นบาทครับอ่า วาลิก สื่อมวลชนครับเจ็ดพัน เจ็ดพันเก้าร้อยบาทครับสื่อมวลชนครับเจ็ดพันเก้าร้อยบาทครับ นี่อีกอดิศรนาสุขนะครับแล้วก็พี่ทอมนะครับนะพี่ทอมนะครับเป็นตัวแทนนะครับจากสื่อมวลชน ครับ อ่าทีมไส้เดือนนะครับไส้เดือนครับไส้เดือนอ่าได้ครับเดี๋ยวทีมไส้เดือนอีกนะครับโดยพระมหาสมปองจะไปจ่ายอีกหนึ่งหมื่นบาทนะครับนะเป็นปกติเรามีแต่บริจาคเงินพระ ปกติมีแต่บริจาคให้พระตอนนี้พระบริจาคให้อีกแค่หนึ่งหมื่นบาทนะครับอ่าเป็นเป็นสดๆนะครับสดๆนะครับอ่าจากไส้เดือนนะครับมอบให้นะครับอ่าเป็นครั้งแรกที่ขอเงินพระได้นะครับ ได้ บริจาคส่วนตัวครับจากทีมไส้เดือนครับโดยพระมหาสมปองนะครับขอบพระคุณครับ ครับโดยพระมหาสมปองกับปุโตครับสาธุ ครับ เดี๋ยวให้ท่านพูดนะครับเดี๋ยวพูดครับ เหลือที่ไหน แล้วก็ กองบริหารและกองส่งเสริมกีฬาอาชีพครับพอไก่นะครับเดี๋ยวครับสปกครับ ครับของการกีฬาประเทศไทยครับบริจาคอีกครับนะฮะร่วมบริจาคครับกองบริหารนะครับของกกทครับคณะผู้บริหารกกทครับพระพระผู้ว่านะครับอ่า เก้าห้าสิบสามนะครับเก้าพันห้าร้อย เก้าพันสามร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับขอบคุณ นะ แล้วก็มี คุณคนรักสิงห์กำลังมานะครับ มอบทีหลัง
ครับ ในนามของ การกีฬาประเทศไทยนะครับในนามของประชาชนทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกทุกท่านนะครับที่ร่วมบริจาคช่วยน้ำท่วมในภาคอีสานครั้งนี้ นะครับ ถ้าชาวสกลนครและจังหวัดภาคอีสานได้รับรู้เขาก็คงจะดีใจ นะครับเงินนี้ผมก็จะส่งให้ไปถึง มือที่จังหวัดสกลนครนะครับ ของการกีฬาเนี่ยเรากำลังจะระดมทั้งสมาคมด้วยนะครับ
นะก็ตอนแรกก็คิดว่าจะมีแต่ไส้เดือนกับกกท ก็มาจากทั้งธนาคารอิสลามมาทั้งสมาคมสื่อมวลชน ทั้ง บอลในประเทศไทยนะฮะ โอ้คนรักสิงห์อีกต่างหากนะฮะก็กลายเป็นทีมซึ่ง ชื่นใจครับเวลาที่ ช่วยเวลาอีสานท่วมก็เหนือใต้กลางก็ไปช่วยสลับกันไปสลับกันมาน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจน้ำไหนๆสู่น้ำให้ ให้ทุกท่านที่ได้บริจาคมาวันนี้มีอาหมวยเล็กนี่อาหมวยเล็กตัวจริงมาด้วยมาแจกขนมอะไรต่างๆด้วยเนาะร่วมบริจาคด้วยบริจาคได้ยังนี่ ขอมาแจกด้วยก็คงจะทราบกันก็นะฮะกลับไปร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าไอ้บริจาคเท่าไหร่ก็ล้านคูณเมื่อกี้หมื่นหนึ่งก็หมื่นล้าน โดนศึก สอบสวนนะครับนะก็อนุโมทนาทุกท่านให้ได้มีความสุขความเจริญนะในหน้าที่การงานในชีวิตปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงอายุวันโนสุขังพระลังเจริญพรท่าน
ขออนุญาตทิพย์ครับบนพระอาจารย์ถ่ายรูปนะครับทุกทีม ครับพี่กุ้งพี่กุ้งต้องสิบเทียนครับพี่กุ้งครับสวัสดี